โปรดทราบค่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่1โปรดถอยห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ